อืม
ตอนนี้ประวัติเรื่องที่ประปา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับโมข้าวเช่าเทือนในช่วงสองนะครับช่วงนี้ช่วงระเบียงใต้วันนี้พุธที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีน้องอยู่กับช่องสิบเอ็ดภาคใต้นะครับทีวีดิจิตอล กดที่หมายเลขสิบเอ็ดแล้วก็ทาง Facebook Fanpage นะครับไปที่ NBT เซานะครับ ช่วงนี้คุยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านมนูญศิริธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครก็มอบหมายให้กับพี่ตูในนามโฆษกอบจนครมาพูดคุยกันพี่ตูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จินครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอาจจะเสี่ยงฟังไม่ชัดสักนิดนะครับแต่การนี้คือเราต้องใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตามมาตรการ
จริงจริงแล้วเขาก็บอกว่าให้
ห่างกัน
social distancing อ่า
distancing พี่จิน
ภาษาอังกฤษช่วงนี้เพิ่งได้ยิน <laughs> เรียกง่ายๆให้ห่างกัน
ครับ
เม็ดสองเม็ดสามเม็ดแล้วแต่
ครับต้องอย่างน้อยสองเมตรเป็นอย่างดี
อ่าแต่เรา เราตั้งตั้งห้างตั้งเส้นหน้ากากแต่ว่าเอาละนะครับถ้าไม่สะดวกปืนเดียวก็ว่ากันแต่ว่าคุยสื่อสารให้เข้าใจกัน
ครับ ครับ ครับ
อ่ะอบจ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นภาพข้าวเข้มงวดเต็มทีไปรณรงค์ให้พี่น้องชาวบ้านได้รู้เรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ปันปื้อบ้างครับพี่ตู
ก็ในทุกภาคส่วนนะครับ ท่านมนูญศรีธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครศรีธรรมราชนะครับก็ ที่อบจส่วนสำคัญส่วนนี้ก็ได้จัดตั้งเป็นชุดปฏิบัติการออกไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ พี่น้องประชาชนใน พื้นที่สำคัญสำคัญ อย่างเช่นกับพื้นที่แรกๆก็คือพื้นที่ที่ มีผู้ป่วยอยู่นะครับอย่างเช่นที่ชาวอวด
ครับ อืม
อย่างเช่นที่ในเขตของ ในเขตของทาซาลา
ครับ
นะครับแล้วก็นั่นเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าคิดว่าตอนนี้ทุกท้องถิ่นนะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้ว
อืมอืม อืม
ในแต่ละท้องถิ่นอบตเทศบาลต่างๆ เรื่องของการบิ๊กคลีนนิ่งเรื่องของการไป ทำการเมื่อกับว่าเมื่อไปไปฆ่าเชื้อตามพื้นที่สำคัญเช่นลาดนัดชุมชนต่างๆเขาก็ทำอยู่เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วแล้วก็ในส่วนของอบจ หลังจากที่ได้ ทำการตั้งแต่เริ่มแรกของการฝึกหัดทำหน้ากากอนามัยมานะครับและก็มาตรการสำคัญมาตรการของการป้องกันโควิดตามสถานที่สำคัญของอบจทุกแห่งนะครับแล้วก็ได้จัดเตรียมในการซื้อเครื่องตรวจ พี ซี อาร์ นะครับให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชในการตรวจหาเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับ
อ่ะอันนี้สำคัญนะเพราะว่าการตรวจว่าตัวเองป่วยเป็นโควิด สิบเก้าไหมเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆไปวัดไข้แล้วจะรู้เลย
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปตรวจเลือดแล้วจะรู้เลยนะเขามีต้องมีเครื่องที่พี่ตูพูดถึงนี่คือเครื่อง
ครับ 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 เป็นเครื่องวัด ห้าเชื้อ
อ่า
ห้าห้าเชื้อโควิด สิบเก้า นี่เองนะครับซึ่งปกติแล้วการตรวจเล็บแรกนะครับถ้ากว่าเราที่นครศรีธรรมราชพบผู้ป่วย หนึ่งคนนะครับจะต้องเล็บแรก คือใน ในใน ท้องถิ่นในจังหวัดเป็นผู้ตรวจก่อนที่จะส่งไปเล็บซ่องที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่กรุงเทพ
โอ
นะครับแต่ว่าเล็บแรกขณะนี้ของเราเล็บแรกของเราก็ยังต้องส่งไปตรวจที่สุราษฎร์หรือว่าภูเก็ต
้
เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาพอสมควรที่จะรู้
อืม เพราะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ออกแต่ละวันพี่น้องคงเห็นว่า
ครับ
รอผลตรวจเชื้อเนี่ย
ครับครับ
ก็หลายคนว่าเอ๊ะ ทำไมรู้ว่าพันธุ์ใส่ไม่รู้เลยเพราะมันอยู่กระบวนการที่พี่ตูหลายฟังเนี่ย
อืมครับ ครับ
ทางประเทศก็จะไปร่วมที่โรงพยาบาลจุฬา
ครับ
ปะนั้นนะเอาง่ายๆอ่ะ
นั่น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 คือการยืนยันเล็บที่สอง
ครับ
นะครับแต่ว่าเล็บแรกของแต่ละจังหวัดเขาจะตรวจในจังหวัด
อืม
ของตัวเองแต่ว่าที่
อาจจะเข้าค่ายว่าต้องสงสัยนะ
ครับ ครับแต่ว่าที่นครบาลเราเล็บแรกของเราในจังหวัดเราไม่มีเครื่องมือของเล็บแรก
ซึ่งอบจจะซื้อให้ในในช่วงไหนไม่รู้
ครับสื่อให้ครับในเรื่องนี้ครับต่อต่อตอนนี้ใกล้จะได้เครื่องมาแล้ว
โอ
นะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการในการเจ็ดสิบจันห้าทางพัสดุนะครับตอนนี้ใกล้ได้เครื่องมาแล้วแล้วก็เมื่อได้เครื่องแล้วก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลมหาราชเป็นโรงพยาบาลแรกนะครับ
้เยี่ยมเลย อืมอืม ใช่มองประมาณเท่าไหร่ครับต่อเครื่อง
เครื่องประมาณสามล้านสองแสนบาท
อืม
นั่นแหละครับที่ที่ตอนนี้ก็ไม่มีกันครบทุกจังหวัด
กี่เครื่องครับ
ในขั้นแรกจะซื้อหนึ่งเครื่องก่อนแล้วก็เครื่องที่สองจะเตรียมการบอกให้กับโรงพยาบาลสิชล
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
และก็ถ้ากว่างบประมาณ มีรู้แล้วมีเพียงพอก็จะพิจารณาแถวถาล่าต่อไปเพื่อจะ
ครับ
ให้ได้กระจายกันนะครับแต่ก็คงอาจจะไม่ได้ทุกโรงพยาบาลทางทางจังหวัดนะครับเพราะงบประมาณค่อนข้างมาก
อืมอืม อืม ก็ไม่ผือถ้าอยู่ใน
ครับ
ในพื้นที่ไม่ไกลมากนักเราก็ส่งต่อกันจากเรื่องของ
ครับ ครับ
ของสร้างขัดลั่งเรื่องเลือดเรื่องอะไรต่อแต่ก็มาตรวจกันได้
ครับ ครับ
ไปดูนี่เส้นอากาศปั่นปืนนี้เป็นมีรูปโลโก้
เป็น
อบจ
โลโก้ของอบจนครศรีธรรมราชนะครับได้เห็นชัดเจนว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่มาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม ครับ
นะครับเวลาชุดปฏิบัติการรณรงค์ไปในพื้นที่ใดชาวบ้านเขาจะได้รู้นะครับว่าเราไปรวมกันประชาสัมพันธ์รณรงค์
อืม ครับ
เสียงชัดไหมครับตอนนี้
ฟังรู้เรื่องถ้ามีน้องทางบ้าน <laughs> เสียงชัดนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมไปที่บ้านนางลงที่ชะอวด
ครับ
เมื่อวานท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ครับ
ก็แล้วก็ผอ.โรงพยาบาลมหาราชคณะแพทย์คณะสหวิชาชีพต่างๆเขาพาคนป่วยโควิด
ครับ ไปส่ง
สิบเก้า ที่ให้เนี่ย
ครับ
กลับบ้าน
อืม
ที่ตำบลนางลงชะอวดนครศรีธรรมราช
หมู่ หมู่ซ่องตรงนั้นนะครับ
หมู่สอง ก็เรียบร้อยกันไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ ยืนยันความเป็นมาตรฐานว่าโรคนี้
ครับ
ท่านไม่ต้องไปตระหนกว่าเอ๊ะเป็นเหรอชาตินี้ไม่รอด
ครับ
มันรักษาได้แต่ท่านต้องรู้ตัวต้องแจ้ง
ครับ อืม
บอกความจริงให้หมดกับทีมแพทย์พยาบาลนะ
ครับ ครับ
จะได้ช่วยรักษาได้แต่ที่เขากลัวเพราะว่ามันติดต่อกันง่าย
ครับ ครับ
สารคัดหลั่งหลวกละอองไอจามน้ำมูกน้ำเนี่ยมันออกมาง่าย
อืม
ที่กลัวก็คือถ้าคนไข้หมักหมาก
ครับ
ทีมแพทย์เขาไม่พอพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พอที่ดูแล
ครับ
ก็เลยเตรียมที่จะมีโรงพยาบาลสนาม
ครับ
ที่จะรักษานั่นคือใหญ่ถึงขั้นตอนนั้นแต่ว่าต้องเตรียมแผนซองแผนสามแผนสี่ว่าไป
อืม ครับ
ตอนนี้ค่อนข้างจะ ถ้าฟังจากโฆษกของศูนย์โควิดเมื่อวานท่าน
ครับ
หมอหมอวิษณุนะ
ครับ
หมอหมอหมออะไรเฉย
เรียกได้เชิญนายแพทย์ก็ก็ไปทำเป็นโฆษกของศูนย์โควิดแห่งประเทศไทยนะครับ
อ่าอ่าอ่า อืมท่านก็บอกว่า เรา เราก็ค่อนข้างจะมาทุกทางแล้วแต่ว่ายังอย่าเพิ่งชะล่าใจอ่าอ่า
อืม ครับก็เมื่อในปีจีนมาเลขถึงตรงนี้ก็ เป็นจังหวะที่สำคัญจริงๆนะครับ โดยเฉพาะการยกระดับการปฏิบัติการนะครับเมื่อสองสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันหยุดที่ผ่านมาก็มีการแชร์เรื่องโทรสารของกระทรวงมหาดไทยนะครับทำให้หลายคนก็ตื่นตระหนกกันแล้วก็แชร์กันแล้วก็แล้วก็ไปเสริมข้าวกันว่าจะมีเคอร์ฟิว
ครับ อืม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้เป็นการเตรียมในการยกระดับการปฏิบัติการแต่ยังตอนนี้ยังไม่ยกระดับ
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าถูกภาคส่วนตรงนี้โดยโดยเฉพาะตั้งแต่โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านธิติพัฒน์ปัตกุล ประชุมกันทุกวันนะครับและก็ที่สำคัญคือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับในการเตรียมยกระดับการปฏิบัติการหากว่าจะ มีแนวโน้มในการแพร่ระบาดมากขึ้นแต่ขณะนี้ที่นครศรีธรรมราชนะครับและก็สถานการณ์โดยรวมของประเทศไทยนะครับ แนวโน้มดีขึ้นแล้วก็
อืม
โดยเฉพาะที่นครศรีธรรมราชนะครับจำนวนตัวเลขเมื่อที่พิจิตรว่าแต่เดียวที่ชะอวดที่กลับบ้านได้สองคนนะครับ
ครับ
ตอนนี้จากผู้ป่วยทั้งหมดหกคน
อืม
นะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่โรงพยาบาล เพียงสองคน
ครับ
ที่กำลังรักษารักษาตัวอยู่ก็คือชะอวดอีกหนึ่งคนกับ หัวไซ
อ่าที่มา
ที่รับเชื้อมาจากปากีสถาน
มาจากปากีสถานนะ เพราะฉะนั้นที่ให้แล้วที่ทาร่า
ทาร่า
ที่มาจากอิหร่านนะ
ครับโผเสด็จ
โพเสด็จที่เมืองนะ
ครับ ครับ
จากวัวที่ซองเมื่อวาน
จังหวัดอีกซ่องรวมเป็นซี่
อ่า ถึงเรือซอง
เลือดซ่องตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชซึ่งก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกวัน
ที่มาจากวัวไส้รับจากวัวทุกคน อืม ครับ
นะครับ
คุณหมอที่ผมเอ่ยชื่อแต่เดี๋ยวนะครับเป็นโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อช่วงนี้หมอทวีสินวิษณุโยธิน
อืมครับ
ท่านก็อธิบายเป็นฉากเป็นฉากเข้าใจง่าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องฝากติดตามเข้า โดยเฉพาะของ NBT เรานะครับเดี๋ยวช่วงสิบเอ็ดคืนเนี่ยจะแล่งเข้าช่วงช่วงช่วงก่อนเที่ยงแล้วก็บ่ายๆมีรอบนึง
ครับ อืม ครับ ครับ
นี่ชัดเจนว่าเผื่อน
อืม
อ่าพอมาจากศูนย์
ครับ
นะครับ
แล้วก็เป็นความจริง แล้วก็อธิบายได้เข้าใจ
อืม
นะครับ แล้วก็เป็นความข้อมูลที่แท้จริงประชาชนได้ช่วงนี้นะครับ นครศรีธรรมราชเราสถานการณ์ดีขึ้นหนิ่งขึ้น แต่ว่าให้ทุกคนมีมาตรการต่อตัวเองเคร่งครัดเหมือนเดิม
อืม อืม
นะครับ ให้มันคงให้ให้เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าอยู่ในช่วงกลางของสภาวะนะครับ ช่วงกลางของสภาวะของโควิด สิบเก้า
ครับ
นะครับ ขอขออนุญาตเดี๋ยวขยับอาจารย์นี่คือวิธีการไม่ถูกต้องที่มาจับหน้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขยับสักนิดหนึ่งนะครับว่า
อืม
อบจ.นครศรีธรรมราชในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนตอนนี้ได้พบแล้วว่าห้ามาตรการสำคัญที่ตอนนี้ที่ ในระดับต้นน้ำก็คือขั้นแรกขั้นป้องกันเฝ้าระวังนะครับ การอยู่กับบ้านนะครับ
อืม
การใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ การ หากว่าพบผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ
อืม
หรือมาจากจังหวัดเสี่ยงอย่างเช่นกรุงเทพภูเก็ตนะครับ ที่เป็นชาวนครพวกข้าจังหวัด ก็ต้องกักตัวเอง สิบสี่ วัน
อืมอืม
นะครับ การ ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยจะมีภาพขึ้นหน้าจอนะครับ ที่อบจ.ได้สรุปมาตรการห้ามาตรการหลัก
นี่ พี่ตูไปไหนครับในภาพเนี้ย
อันนี้เป็นภาพที่ตลาดชะอวดนะครับ ตลาดนัดก็เรียกว่าตลาดนัด
อืม
สถานีรถไฟ
ครับ
นะครับ อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลชะอวด อยู่ข้างสถานีเลยครับ ตรงนี้ครับ
อืม
นี่แหละครับครับ
พี่น้องต้องใส่หน้ากากนะครับทางแม่ค้าทางคนซื้อ
ครับ พอเห็นแล้วก็ทางแม่ค้าทางผู้ซื้อผู้ขายใส่หน้ากากกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ อาจจะมีลูกหลานบางตัวเล็กๆนะครับ ที่ที่อาจจะแต่ส่วนมากก็เตรียมไว้ใส่ไว้นะครับแต่ลูกหลานเขาก็เด็กๆเขาก็อาจจะไม่ไม่ไม่ยักไส้นั่นแต่แต่ว่าเมื่อของเราชุดก็อบจ.เข้าไปก็พยายามเอาเราก็เตรียมหน้ากากอนามัยอันแค่มีลวดลายช่วยช่วยให้ให้ให้เด็กจบ
อืมอืมอืม อ๋อใช่ครับ
นะครับให้เด็กฝึกความเคยชินนะครับนี่เป็นข้าวทางไปโรงพยาบาลพันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพี่น้องทุกคนประชาชนทุกคน เข้าใจแล้วนะครับพี่จีนก็ไปข้างนอกบ่อยๆก็เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วคนตามพื้นบ้านตามบ้านบ้านเนี่ยเขา
<laughs> ครับ
มีความระมัดระวังอาจจะมากกว่าเราแล้ว
อืมอืมอืม
แล้วไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคนที่ขับรถเครื่องในลาดขับรถเครื่องบนนุ่น ใส่หน้ากากกันทั้งหมดนะครับ
แต่ว่าถ้า พอเท่าแม่เท่าปู่ย่าตายายอยู่บ้านนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้
ครับถ้าอยู่ในพื้นบ้านคือให้อยู่บ้านไปก่อน
อ่าคือ
นะครับอยู่บ้านไปก่อน
ตามชนบทจริงๆก็อยู่ในพื้นที่ก็เรียก safety zone คือพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าแต่ละวันก็ไม่ได้ออกไปไหนเว้นแต่ว่าไป
ครับ ครับ
ไปลาดไปวัดไปก็มีงานคือเดี๋ยวนี้งานไม่มีอยู่แล้วแต่ว่าไปที่พบคนที่มัน แปลกหน้าแปลกตาหรือว่าคน
ครับ
ไม่ใช่คนในบ้านเนี้ย
ครับ
ต้องใส่หน้ากากถ้าพอแหมมันของผมที่บ้านเนี้ยไม่ออกไปไหนเลยก็ไม่ต้องใส่
ก็ก็อยู่ครับ
คนมาบ้านก็ไม่มีใครมา
อืม
<laughs> แต่ให้มีเตรียมเอาไว้เอาไปตัวไอ้
อ่าเนี่ยนี่มัน
ไอ้มัน
เร่งเร่งหมาก <laughs> เร่งเร่งหมาก
ไม่ถ้าไอ้เดี๋ยวปิดรายการเลย
ครับครับ
<laughs> อ๋อนั่นคือสิ่งหนึ่งที่อบจลงไปพื้นที่รณรงค์
ครับ
อ่าตอนนี้ กิจกรรมมีผลิตหน้ากากนี้ไม่ต้องไม่ต้องฝึกเลยนะเขาทำเป็นหมดแล้ว
ครับเพราะว่าเพราะว่าในพื้นที่ต่างๆก็ไปกระจายกันทั่วหมดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มาตรการต่างๆในสถานที่ต่างๆของอบจก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนอย่างดีนะครับและตอนนี้ก็เมื่อที่เป็นทางมาตรการที่รัฐบาลและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถือว่าสิ่งสำคัญคือต้องรวมกันรณรงค์ประจำพันธ์กันให้ต่อเนื่องต่อไป
ครับพี่โตพูดถึงเดี๋ยวอาจจะค้างอยู่เรื่องของกับซักไม่เป็นคำเป็นเป็นหนังสือจากกระทรวงมหาดไทย
นะครับ ครับ ครับ
หลายเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเรื่องของให้ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของของทางการให้ไกให้มาร์ก
ครับ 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 อืม
ซ่องเท่าที่จำได้ก็คือกำชับเจ้าหน้าที่นะ
ครับ
ให้ปฏิบัติอย่างเข้มงวดในช่วงเคอร์ฟิว
อืมครับ
นะเคอร์ฟิวที่ว่าช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่
ครับ
แล้วก็เรื่องของการเตรียมเจ้าหน้าที่กัก อ่า
ก็ทางทางเป็นการสถานที่ในการเรื่องของอาหารเรื่องของการกักตนเอง
อ่า เรื่องกักตุนเนี้ยอย่าอย่าให้เกินกักตุนผ่านนี้ต้องไปตรวจ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เตรียมตีของซุนซาซุกหมุนท่านผากตายลั่งหมู่บ้านมาลาดเป็นถีที่อาจจะเป็นกักตัวหรือว่าที่รองรับ
ครับ ครับ ครับก็นั่นเลยนั่นคือหนึ่งในมาตรการเช่นว่า เป็นข้อที่ว่าหากว่าเราพบว่าคนนครมาจากต่างประเทศกันทีละมากๆนะครับไม่ถึงไม่มาก็ทีละสองสามคนคนสองคน
อืมอืมอืม ครับ อืม
นะครับหรือว่ามาจากประเทศที่มีความก็ตามประเทศทุกประเทศนะครับแล้วก็จังหวัดที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อมาแล้ว
ครับ
ถ้ากักตัวไว้ที่บ้านป้องกันตนเองอาจจะการดูแลอาจจะไม่ดีนะครับแล้วก็เราจะ
อืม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 
จังหวัดจะนำเข้าไปในสถานที่ก็คือที่ศูนย์สาธารณสุขพื้นฐานนะครับจะ
ครับลังโรงพยาบาลมาลาดนะครับ
ครับเดิมเดิมจะ เดิมก็มีข้าวว่าจะใช้สนามกีฬาอบจนครศรีธรรมราชที่รพิบูลนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น
อ๋อ อยู่ในเมือง
ที่เพราะว่าวิชาชีพของสาธารณสุขเขาก็มีการดูแลอย่างดีอยู่แล้ว
มีก็มีห้องพักอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่ามีคนพักนะแต่ว่าเตรียมเอาไว้
นะครับ ยัง ครับ ครับเตรียมไว้ครับนี่นี่
เตรียมไว้ก็เป็นมาตรการที่มหาดไทยเขากำหนดเอาไว้
นี่ ครับ นี่เป็นมาตรการที่ทำให้ทำให้คนที่ชอบแชร์ข้าวก็ไป ถ้าวันภาษาบ้านเราคือจะไปใส่ไข่แล้วนะครับว่าเตรียมที่เคอร์ฟิวเตรียมที่ยกระดับแล้ว
อืมอืม ตอนนี้ยังนะ
นะครับ ครับ
เอ่อคือพิวจริงแต่ว่า ไม่ให้ออกจากบ้านตีสิบบ้านเราคือ
ครับ
ยี่สิบสองนาฬิกาหรือสี่ทุ่มเนี้ย
ครับ ครับ
จนถึงตีสี่เราค่อนข้างจะ เข้มงวดนะกฎหมายนี้นะผมกำลังเดี๋ยวผมเราเรียนกฎหมายมันก็จริงแต่ว่าต้องไปดูเนื้อหากฎหมายเคอร์ฟิวเนี่ย
ครับ ครับ
เขานำหนักของการใช้อำนาจนี่มันจะ
ครับ
จะจะเข้มมากว่า
ครับ
อ่าคืออำนาจในการใช้มันจะเข้มงวดมากว่านะ
อืมครับ เมื่อท่านท่านศรีพัฒน์ปัตตกุลนะครับท่านผู้ว่าก็ได้บอกเลยว่า ทุกหน่วยงานทางประเทศและก็พอโฟกัสมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็มีการ
อืม
เตรียมนะครับเตรียมหากว่าจะต้องมีการยกระดับ
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยกระดับ
ครับ
นะครับเมื่อที่พิจิตรว่า จำนวนห้าข้อนะครับการจัดเตรียมพื้นที่รองรับการกักกันตัวของจังหวัดนะครับการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนและก็ทุกภาคส่วน
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้คือให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกกระทรวง
อืม
ทุกหน่วยงานเลยนะครับพี่จีน
ครับ
พีพีจากกล้องก็ถือว่าตัวเองก็มีมีหน้าที่ในการชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับการวางมาตรการในการควบคุมกักตุนสินค้านะครับอันนี้คือจากการเด็ดขาดนะครับ
อืม ครับ
การวางจัดระบบการขนส่งสินค้า
ครับ
นะครับแล้วก็การรายงานให้ศูนย์โควิด
อืม
ของกระทรวงของของประเทศได้ทราบทุกวันนะครับนี่คือการเตรียมยกระดับ
ครับ พี่ตูครับในภาคใต้เรานี่มีปิดจังหวัดอยู่ มีมีสงขลา
สงขลาภูเก็ต
ภูเก็ต พังงากันไหมนี่ผมคือผมอยากให้พี่น้องหาข้อมูลนิดผมเชื่อว่าบางคนจำเป็นจริงๆจะต้องออกต่างต่างจังหวัดนะ
ครับ ครับ
เมื่อชาวนครจะไปสงขลานี่ก็ปิดจังหวัดก็จริงคือห้ามเข้าห้ามออก
ครับ
เอ่อถ้าที่รู้นี่รู้จากปากผวกเนี่ยเขาถ้าไปสงขลา เขาแนะนำว่าให้ไปที่อำเภอ
อืม
ให้ไปขอหนังสือรับรองจากนายอำเภอ
ครับ ครับ
เอ่อ ไปทำอะไรเหตุผลอะไร
อืมแจ้งเหตุผลความจำเป็น
อ่า ว่ายืนให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเขาตั้งด่านกักกันไว้นะตั้งด่านคัดกรองเนี่ย
นะครับ ครับ อืม
พี่น้องอย่าไปกังวลว่าเอ๊ะลำบากแต่ว่าถ้ามีเหตุผลจริงๆอย่างไปรับคนคายไปส่งคนคาย
อืมครับ
ถ้าไม่ไปเลยจะเกิดความเสียหายเนี่ย
ครับ
ไปที่อำเภอท่านผู้ใหญ่บ้านไปอำเภอเขาจัดการให้
ในเรื่องของในเรื่องของการขนส่งอาหารเรื่องของการขนส่งการบริโภคต่างๆนะครับก็ก็ยังสามารถดันได้ตามปกติ
อืม อืม อ่า
นะครับแต่ว่า
แต่ว่าก็ช่วงกลางคืนเนี้ยก็ปฏิบัติให้เข้มงวดแล้วกันซี่ตัวเมืองดีซี่
ครับ ครับ
อ่ะ
ก็ขอให้คือทุกอย่างทำตามมาตรการนะครับแล้ว ทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือให้เคร่งครัดอยู่พันดีกันไปตลอด
ครับ อืม
นะครับจนว่าเหตุการณ์จะเป็นปกติ
ครับ
นะครับเราก็ไม่ได้คาดหมายว่าจะเป็นปกติเร็วช้าแค่ใดแต่ว่าตอนนี้ให้พี่น้องประชาชนทุก ครัวเรือนนะครับได้ปฏิบัติตนตามมาตรการทุกประการนะครับและก็ควบคุมตนเอง
อืม
ดูแลโดยเฉพาะห้ามาตรการใหญ่ๆนะครับการใส่หน้ากากอนามัยร้อยเปอร์เซ็นต์การอยู่ห่างกันไม่ต่ำกว่าสองเมตรนะครับการ
อืม อืม ล้างมือ
ล้างมือนะครับแล้วก็หากว่าพบผู้ป่วยไอจามก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่รพสตอสมในพื้นที่นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
อืม คือให้เราไปชอบเอาเป็นว่าในครอบครัวตัวเองแล้วกัน
ครับ
คงรู้ว่าใครมาจากไหนใครคายไม่คายแต่ละครอบครัวช่วยกันดูแล
ครับ ครับ
ไม่ต้องปกปิดเดี๋ยวก็ช่วยกันรักษาได้นะครับ
อ่าครับ ยังมีเวลา
มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงนะครับเราไม่จะไปห่วงแต่โควิดโควิดเดี๋ยวไม่มีน้ำใช้
ครับ
<laughs> ลำบากนี่น่าแรงเลยไปตู้ครับอบจทำอะไรมั้งครับ
ครับ ครับ ถึงว่าจะอยู่ในภาวะของโควิด สิบเก้านะครับแก่การทำงานโดยเฉพาะในอีกปัญหาหนึ่งในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชขณะนี้คือปัญหาการขาดน้ำ
อืม ครับ
นะครับเราคงอาจจะไม่เรียกให้นักน่วงว่า ภัยภัยแรงนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ของพี่น้องชาวนครก็ยังมีปัญหาเรื่องการขาดน้ำนะครับน้ำชายนะครับน้ำชายน้ำดื่มอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับวันหยุดสามวันที่ผ่านมาวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมานะครับอบจนครศรีธรรมราชได้นำรถบรรทุกน้ำนะครับไป
อืมอืม อืม
ทำการแจกจ่ายน้ำเป็นน้ำประปาของส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ
ครับ
ให้กับพื้นที่ของตำบลให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลดอนพิบูลอำเภอดอนพิบูลนะครับสามวันนะครับหกหมื่นลิตรวันหนึ่งส้องหมื่นลิตรนะครับประมาณวันหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าจุดนะครับประมาณ
อืม โอ
รวมแล้วสามวันก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบจุดนะครับในพื้นที่ของตำบลรอนพิบูลนะครับอันนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างอบจกับการประปาส่วนภูมิภาค
ครับ ครับ
ของอำเภอรอนพิบูลนะครับโดย
อืม
การประปา สนับสนุนน้ำประปา
ครับ
นะครับซึ่งไปเอามาจากที่นาพลูนะครับที่ศูนย์การนาพลูนาซานนะครับแล้วก็อบจสนับสนุนเรื่องของรถบรรทุกน้ำเรื่องของอุปกรณ์สายยางต่างๆที่ทำการให้กับ
อ๋อ ครับ อืม
ทำการไปให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
นะครับ
ถ้าที่อื่นมีปัญหาอย่างเช่นที่เรามีบุญนี่จะร้องข้อแจ้งหน่วยงานได้หรือครับเพราะว่าเมื่อปีตูยกเล่าให้ฟังมีสองหน่วยงานนะทั้งประปาภูมิภาคแล้วก็อบจ
ครับ ครับ ครับก็ถ้าความในพื้นที่มีประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็ แจ้งประสานผ่านอย่างประปาภูมิภาคก่อนได้
อ่า
นะครับหรือหรือจะแจ้งมาโดยตรงที่อบจนครศรีธรรมราชนะครับหมายเลขศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สี่ สอง เก้า สี่ เก้า
ครับ
นะครับฝ่ายสาธารณูปโภคและสาธารณภัย กองทรัพยากรธรรมชาติอบจนครศรีธรรมราชนะครับ
ศูนย์เจ็ดห้าสามที่สองเก้าสี่เก้าเท้าที่รู้นะครับประปาในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ส่วนใหญ่ประปาภูมิภาคนะแต่ละท้องถิ่นเว้นแต่เทศบาลนครอย่างเดียวซึ่งเป็นประปาของท้องถิ่น
ครับ ครับ ครับ
ก็ท่านก็ผ่านผู้นำแล้วกันง่ายๆท่านอย่าบอกว่าเอ้ยลำบากจังแจ้งใคร
ผ่านผ่าน ครับ
บอกผู้นำในพื้นที่ของท่านนั่นแหละครับเขาเรียกผู้แทนท้องถิ่น
ครับครับ อืมก็ได้ถูก
อบต สท
แจ้งมาได้ถูกประท้วงนะครับแจ้งกับนักผู้ใหญ่บ้านมาก็ได้
อะไรแต่ สจก็ได้ อืม
นะครับโดยเฉพาะท่านสจในพื้นที่
ครับ
นะครับแจ้งคำเลยครับเลยจะประสานเผื่อ จะได้จัดลำดับความสำคัญไปอย่างเร่งด่วน
อืม
นะครับ
อ่ะเหนื่อยยังไปดู คง
ก็เหนื่อยหรือเหนื่อยเลยครับ
<laughs> เพราะว่าเป็นหน้ากากนี่มันเหนื่อยนะครับฝากเลยช่วงท้ายครับพี่พี่น้องเรื่องการฟังการติดตามข่าวประจำวันของอบจนครศรีธรรมราชครับ
ครับ ครับ ครับนั่นแหละครับให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในการดำเนินการ ของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านศิริวัฒน์ ปฏิกุลและก็ทุกส่วนราชการนะครับสาธารณสุขจังหวัดนะครับองค์กรท้องถิ่นตั้งแต่อบจเทศบาลอบตนะครับโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลอสมสาธารณสุขทุกคนนะครับ
ทางภาคใต้ที่เล่เราเนี่ยอ่า
ทางภาคใต้ทางประเทศขณะนี้นะครับให้เชื่อมั่นและก็
ครับ
ยังมีมาตรการปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดอยู่ตลอดไปนะครับเราจะก้าวพ้นปัญหานี้ไปด้วยกัน
ครับ กับผม
นะครับ
ฐานอย่าฝากความหวังไว้ที่แพทย์พยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพอย่างเดียวในการลดจำนวนผู้ป่วยนะครับ เราดึงผู้ป่วยดึงจำนวนผู้ป่วยลดลงได้ต้องช่วยกันทุกคนให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้วก็คำแนะนำของทาง ราชการนะครับนี่คือข้อง ช่วงของระเบียงใต้ในรายการโมข้าวเช้าเทือนวันนี้นะครับกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าอบจนครศรีธรรมราชนะครับท่านมนุนศิริธรรมปฏิบัติหน้าที่นายกอบจนครก็บอกไม้ปิตูโฆษกอบจนครมาแลงให้ฟังกันขอบคุณปิตูมาครับ
ขอบคุณมากครับ
เวลามัดครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ทีมงานอยู่ที่นครศรีธรรมราชผมและปิตูลาพร้อมกันสวัสดีครับ
ทุกเรื่องราวชาวใต้ มาแลงบอกให้ได้รู้กัน จันทร์ถึงศุกร์มีทุกวัน รายการโมข้าวเช้าเทือน
มองแค่มองแค่